อันนี้คือสีส้มทองนะคะ สีส้มทอง งานสวยค่ะ ยกดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ยกดอกพิกุลโบราณนะคะ ผ้าลายกาบแก้ว เขาเรียกว่าลายกาบแก้วเนาะนะคะ หัวซิ่นก็สิเป็นทรงนี้นะคะ งานทอลายนะคะ สวยสดงดงาม ไม่ใช่พิมพ์ลายนะคะ งานทอลาย ตีนซิ่นก็สวยๆนะคะ ผ้ามีขนาดสองหลาค่ะลูกค้า ผ้ามีขนาดสองหลานะคะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้เป็นสีส้มทองตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ งานละเอียดงานดีมากเลยนะคะ ผ้ามีขนาดสองหลาเอาไปตัดเย็บเองเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นซิ่นตรงเฮ็ดเป็นซิ่นอ่าสำเร็จรูปก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อนะ เวลาที่เราออกงานหรือว่าไปวัดไปทำบุญไปงานบวชงานแต่ง หรือแม้กระทั่งว่าไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวในสถานที่ที่เป็นมงคล ตัวนี้ก็จะให้ความมงคลไปด้วยเพราะว่าเป็นสีส้มทองออกสีทองทองนั่นเอง เฮงๆปังๆค่ะ